ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับเรานะครับ วันนี้นะครับ อ่า อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับ นะครับ วันนี้พ่อควานอ่า พามาถ่าย <laughs> พามาถ่ายหนุ่มรูปหล่อนะครับ ผมแล้วก็
ยาว
อ่า แม่หญิงอุ้มนะครับ ผมแล้วก็ อ่า ที่น้องทีเราซูนะครับ ผม นะครับ อันนี้มาพามาดูกันเต็มๆนะครับ ผมกับอ่าซีโดบิ๊กกี้นะครับ อ่า ช้างพายนะครับ ผมช้างซีโดนะครับ อ่านะครับ ผม วันนี้สมหวังไม่ได้มานะครับ สมหวังไม่ได้มา สมหวังอยู่บ้านนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆแม่ๆนะครับ ผม เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ผมนี่นะครับ ผมรูปร่างนะครับ สูงมากนะครับ ผมนะครับ อ่าก็ตอนเช้าอย่างนี้เขาก็จะพากันไปเลี้ยงนะครับ ผมก็พากันไปเลี้ยงที่ อ่า อ่าที่มูลนะครับ ผมนี่นะครับผมเป็นทางรถ ฝั่งนี้ก็จะไปเป็นทางไออำอำเภอชุมพลชุมพลบุรีนะครับ อ่าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม นะครับ พระไอซีดอบิกกี้กี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีครับ
อ่าซีดอบิกกี้สิบห้าปีแล้วครับ ผม นะครับแม่หญิงอุ้มก็ยี่สิบปีนะครับ ผมแล้วก็ตัวตัวเล็กก็ อ่าหนึ่งขวบสองเดือนใช่ไหมพี่ควาน อ่านะครับ ผมหนึ่งขวบสองเดือนนะครับ นี่นะครับ ผมก็พากันเดินไปเลี้ยงนะครับ ผม นะครับ ก็ขอบคุณ อ่าก็ฝากติดตามนะครับ ผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ นะครับ พวกเราก็ อ่า ช้างตกงานนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูกันข้างหน้าอีกนะครับ
คลิปเพื่อไทยไหล
ถ่ายคลิปก่อน นี่นะครับ ผมนะครับ เดินมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมพากันมาดูแบบชัดๆกันนะครับ ผมชัดๆกันนะครับ โอ้ยมือก็สั่นๆนะครับ ผม
รูปโลไอ้หนุ่มรูปโล
อ่านะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นช้างหน้าขาวนะครับ ผม <laughs> อ่าเผือกนะครับ ผมเป็นเผือก
อากาศดีนะครับอากาศดีเย็น
นะครับ นี่
ตัดดีอยู่
ก็มันมีฝนโปรยๆนะครับ ฝนโปรยๆมานะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีหญ้านะครับ ผมก็ ก็เลยต้องพามาออกมากินข้างนอกนะครับ พาเดินออกมากินข้างนอกบ้านนะครับ ผม
โอ้ยโอ้ยรู้เอทีโอคาเจ็
อ่านี่ก็ไอซีดอบิกกี้ก็มีช่องนะครับ ผมมีช่องเหมือนกันนะครับ ผมก็
มีแล้วครับ
อ่าพลายซีดอบิกกี้นะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าซีดอบิกกี้นะครับ ผมก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็กำลังเปิดช่องใหม่นะครับ คนติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับ ผมก็ฝาก อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ ผม นะครับ เป็นชาวช้างตกงานนะครับ นี่ก็อ่าแม่หญิงอุ้มนะครับ ผมเปิดช่องหรือยังครับ อ่า <laughs> ยังไม่เปิดช่องนะครับ ผมก็มีไลฟ์ ก็เออเขาเขาเขาเปิดเพจนะครับ ผมเปิดเพจเป็นไอทีโรซูนะครับ ผมทีโรซู น้องน้องน้องทีโรซูนะครับ อ่าน้องทีโรซูนะครับ ผม อ่านะครับ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาโปรยๆมาแล้วนะครับ พี่ๆแม่ๆครับผม ฝนโปรยๆมาแล้ว ปกติเราก็จะเดินมาพร้อมกันนะครับ สี่เชือกนะครับ สมหวังด้วยนะครับ ผมสีดอบิกกี้ด้วย อ่าสวัสดีครับนะครับนะครับ รูปหล่อมากนะครับ เสียงหล่อมากนะครับ ผม
กล้ามยาวครับกล้ามยาว
เสียงหล่อมากเลยนะครับ ผมตัวสูงมากนะครับ นะครับ ดูนะครับเดินนะครับ ผมก็ อ่าพ่อควานก็มีคลิปนะครับ ผมมาให้พี่ๆแม่ๆได้ชมนะครับพ่อควานขออนุญาตนะครับ ผม อ่า ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมชาวช้างทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมร่ำร่ำรวยๆนะครับ ผมควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม สวัสดีครับ